แต่ตอนนี้ ผมทีโฟแต่ลงรถไม่ทัน
แตก แตก
กลับ
ช่วยหน่อยครับปูนบัตรฟักเกอร์
อยู่ข้างในอยู่ข้างในเห็นแล้ว
เฮ้ยมาหาย
ยากไอ้น้องยาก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 
มา
ยาก
ไม่ได้แดก
ยาก
อันหนึ่งตรงฝั่งกล่องกระสุนอะ
โอ้โห
เฮ้ยมันไม่ไหวไม่มีปืนชาร์จ
มีสองตีไม่ใช่เหรอมันมีตัวหนึ่ง แอบยิงอยู่อะ ไหนดีวะมิลิเทอรี่ได้ไหม
ใช่มันสองตี้มันสองตี้สองตี้ มันมีได้ยินเสียงคนดึงตัวเองขึ้นมาด้วยนะ
เป็นไปตามแผนนี่เฮีย
พี่ปอนผมเห็นพี่ปอนเล่นแรม7ตาหนึ่งปะใช่พี่ปอนปะวะ
เออ ใช่
ตีนใต้ตีนใต้ตีน โคตรสุดเลยที่จะใต้ตีนเนี่ย ใต้ตีนดาว
เหลือปะ
ซ้ำ
เข้าแตกแล้วเลย ตัวหนึ่งนะระวัง
โธ่แคมป์ไม่เหี้ยไม่ออกเลยสัตว์ เฮ้อ
ใต้บ้านใต้บ้านกูใต้บ้านกูเท่ระวัง
ซัดกูแล้วมันซัดกูแล้วมันซัดกูแล้ว ดาวสอง
Armor bag naon anjir armor.
ในบ้านนู้นก็ดาว
หลังผมนึงอ่ะ ดูหลังให้ดีกว่า ไหวอยู่ใช่ปะ
ไหวอยู่
มาร์คส้มมาตัวนึง
เก็บบอลที่
อ๋อข้างบนอะที่มันหันกู
บน บนเขา
ดาวข้างบนดาว
ขึ้นไงล่ะครับ
ตายแล้ว
ข้างบนสองตัวก็นั่งคอสกันอยู่
ดาวหนึ่ง
ไม่มีโหลดเอาอ่ะ
ดาวสอง
ข้างนอกอีกหนึ่งข้างนอก
ตัวเดียว
หมด
เรียกเอเลย
เฮ้ยมีคนบินมาเดี๋ยว
โอ้ยโดนทุบโอ้ ผ่านไม่ทัน
ไปมันนอนอยู่
มึงห้าวมากเหรอไอสัตว์ เอาโล่มาเล่นเนี่ย
ระวังโดนกระแทก ชุบผมหน่อย ให้มันมา
รถแดงออกขวา
ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว
ดาวหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ย หลัง
2 เมตรเหรอหน้าบ้านนี่เหรอ
เอ๋
ต่อแตก ต่อแตกสองตัว
อย่าให้มันซ้ำ
ชุบหน่อยตายแล้ว
ทีมไว้ทีมไว้เออ
โป๊ะมือโป๊ะมือโป๊ะ
ปืนพกปืนพก
ไม่ถึงพี่ไม้กระโดดได้ปะ อยู่นอกเออ
มันไออีกแล้ว
เฮ้ย
บ้านไอ้สัตว์เอ้ยไม่เห็น บ้านชั้นสอง
ตายหมดตายหมดโอ้โหโดนซ้ำไปแล้วว่ะโทษทีมาช้า
โอ้
มีคนตรง
หลังโกดัง ยัง
ดาวไปหนึ่ง ตาย
แล้วไอ้ก้าม ผมมา ให้ระเบิดจะระเบิดแล้ว
ดาวสอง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 
มันชนใครไม่รู้ดาวอ่ะ
สวย
หมดยัง
เฮ้ยเข้าไอ้ปลายซ้าย
โอ้โหกูไปสวนกับมัน เขาตอบยิงกูตาย
กูไม่ทัน หัวเหลือกี่ตัวเนี่ย
จะสอง
สอง เหลือสอง
ห่วย ไม่ทัน
โดน ทำไมมึงได้ฟอร์เล่นกันอ่ะกูได้แต่เฮียอะไรก็ไม่รู้ โดดมาตายแล้ว
เอ๊ะชิบหายแล้ว ห่วยละโหเอ๋เฮ้ยโทษ แล้วคือกูกำลังย้ายกูเห็น
บ้านซ้ายบ้านกลางบ้านขวา กลางขวาขวาเจอ
มอนตี้เหรอ อ้าวมอนตี้ตายนี่อยู่นี่นี่
หลังรถ
ใกล้มาแล้วมายัง
หลังรถบรรทุกหลังรถบรรทุก
ผมเอากระสุน
ก่อแตกก่อแตก
ตายตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย พี่ผมมีไอ้เหี้ยนี่อีกอันหนึ่งดู
เอา
เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ
ก่อแตก
ข้างบนตายหนึ่งซ้ำไปหนึ่งนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
แป๊บนึงจะถึงแล้ว โอ้
ดาวหนึ่ง
หลังลังหลังลังขวาพี่ปอน ก่อแตก
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มาร์คก่อน สวยตายตายไหม
ดาว ดาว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 มันหลบมันหลบมันหลบ ดูด้วยนะดู
โอ้ยสไนอยู่ตรงกลาง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตาย
สวย
ไป
ไงล่ะ MP7
คอหมด
MP7 100
พี่ปอนโดนแล้วเร็วๆอย่าให้มันซ้ำพี่ปอนอย่าให้มันซ้ำพี่ปอนโอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไงอ่ะรอซื้อกูไว้
กูโดนหลังยิง
แล้วไอ้เหี้ย
ยังพี่ยัง
ยังมันลงมายัดไง
บอกอยู่ว่ามีที่หนึ่ง
โอ้ยไม่ใช่กูเกือบแตกไอ้เหี้ยโหล
เห็นไอ้ไปอยู่นึกว่าหมดแล้ว
ตายสองไอ้ตายตัวหนึ่ง
ข้างล่าง
เฮ้ย
ตายปะตายปะ
เฮ้ยโดน
เฮ้ยทำไมแม่นจังวะ
ช่วยช่วยช่วย ค่อยมันมีคนอยู่ในล่างในท่อในท่อ เฮ้ยมีคนซึมมา ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เออใช่เอ๋ข้างหลังมันหลังมาดึงเอ๋เจอเอ๋เจ๋
ไม่เห็นว่ะ
ควยมันไม่ยกปืนเลยอ่ะมันซ้ำไม่เอ๋แบบให้จมดินอ่ะ
ลุกหน่อยเด็ก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตก
เก็บเก็บ
แล้วก็อันนี้ก็ผ้าเช็ดตัวกู ไม่ใช่ ตกตัวมันก็ตัวหนึ่ง ไม่ได้เหรอ แขนยาวอ่ะ
แต่ฟ้าดาว เจ็บมากคอแตก
เฮ้ยมันตามหลังมาอีกตัวช่วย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 โอ้ยตายหมดโอ้ย
ไม่มี
อยู่ข้างล่าง
ที่เดิม
ข้างล่างข้างล่าง
อยู่หน้าเอ๋เลยตรงนู้นอ่ะ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่ รอ
นายส่องเลเซอร์มาเข้าตาเราอย่าหาว่าเรา
หนีออกมาหนีออกมา
ก่อแตกสองอ่ะ
กำลังไปช่วยเท่
ก่อแตกสามอ่ะ
ตรงไหน
โอ้โหก่อ
บ้านถัดไปพี่ปอนใช้ร้อยนัดอีกที่หนึ่งมั้ง
เมื่อกี้ใครยิงชุดคูเกอร์ป่ะ เฮ้ยบ้านนี้ยังอยู่ฮัลโหล
ของจริง บ้านพี่ปอนเนาะ
ไว้เฮ้ยเอ๋โดนซ้ำอีก
มีคนโยนซีโฟ
พี่ปอแม่งเหมือนว่าง
เฮ้ยโปรป่ะวะ
ยัง
เย็ดแม่เอ้ย
น้อง
เออโชว์มาเก็บไม่สุด เท่ไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วอ๋อไอ้มันสับปืนช้ามากเลยเข้ากออีกเข้ากอแตกกอแตก อ๋อมันจะมาล่าพี่แชมป์ เอาให้อยู่เอาให้อยู่ดาวหนึ่ง
ล่วงแล้วมั้ง
ตัวเดียวเหรอ ใต้ตีนเอ๋
ล่างบ้าน อย่างน้อยสอง
ว้ายหลังเข้า
ไปแล้วก็ไปทำแว่นชุบเนาะ
เอาเอาเอามันปาไฟโดนตัวเองมันปา
เออต้องไปเก็บอีกอันหนึ่งอะไร
เฮ้ย จากไหนเนี่ย
เพิ่งโดดนะ
ไม่ได้ยิน enemy ด้วยเมื่อกี้
เจอแล้วไอสัตว์มา
บนหัว ตัวล่อเอ้ยบนหัวอีกสองตัวเลย
นี่ไงยัด
หาย
เจอ
เฮ้ย
โอ้โห
เชี่ยอะไรอ่ะ
จบแล้ว
มันตีไม่ถึงมันตีไม่ถึง มันตีไม่ถึงกด E ไม่ได้กดแบบไม่ได้กด
มาดูว่า
ในซอยนี้
มันเห็นกูละมันเห็นกู
ไว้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 
ไม่ไหวกูจะแตกกูจะแตกกูแตกจริง
เอ้า
กลางกลางกลางเลยซ้ายกลางซ้าย
น่าจะไม่ได้บอกกูหรอก
ไป
แม่นเกินไปไอ้จินอ่ะปืนยังไม่ได้โหลดเอาด้วยเอาไปดูนะ
ใช่ใช่ใช่ ดาวหนึ่งไอ้เหี้ย
ได้ดาวเหมือนกัน